ฮัลโหล กำลังดึงไฟนึ่งข้าวแม่ลูก เออ อันไหนก่อ สงกรานต์สิกลับบ้านอยู่ติ พ่อว่าบ่ต้องกลับเด้อล่ะลูก บ่ต้องกลับก็ได้ เออ บ่ต้องกลับก็ได้ โอ้ย บ่ต้องกลับมาดอก บ้านเฮามันฮ้อนละ มันฮ้อน ฝนก็บ่ตก เออ ฝนก็บ่ตก ฮ้อนก็ฮ้อน เปลืองน้ำมันซื่อๆ ดอก เออ สิกลับมื้อนี้ติ โอ้ย อย่า บ่จะกลับเถาะลูกเอ้ย เออ เดี๋ยวข้าวส่งข้าวสารหมดแล้วบ่เด้อ เออ คันข้าวสารหมดแล้ว พ่อก็สิสีไปฝากก็ได้ดอก บ่ยาก เดี๋ยวส่งไปให้ ส่งไปให้ เออ บ่ต้องกลับมาบ่ก็ได้ เออ มันฮ้อน มันฮ้อน โอ้ย บ่เป็นตาอยู่บ้านเฮา เออ บ่ต้องกลับก็ได้ บ่เป็นหยังดอก คิดฮอด โอ้ย คิดฮอดก็เฮ็ดจั่งใด จั่งกลับ มันจั่งกลับก็ได้ เออ ปีนี้มันรถติดมั้งนี่ รถติดหลายว่าซั่นว่า เออ ข้าวสารหมดแล้ว ปลาแดกหมดแล้วติ เออ เดี๋ยวพ่อสิฝากไปให้ เดี๋ยวพ่อสิฝากไปให้ บ่ต้องกลับมาก็ได้ เออ เออ อยู่ดีมีแฮงกับพ่อแม่ก็ดีใจแล้วแหละลูก เออ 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 บ่ต้องกลับมาดอก บ่ต้องกลับมา เออ เออ ส่ำนี้ก่อนเนาะ